ค่ะทุกคน มีคนมานอนเฝ้าสองคนด้วยหนึ่งสองใช่ไหม
น้องนาขอดูด้วย
นี่ ที่เหลือเนอะ นี่เห็นไหมนะ
น้องนาขอดูด้วย
อ่ะดูไปดิดูไปเห็นไหม ดูไหมเห็นไหม นี่
ตัวนั้นตื่นแล้วพี่
หมูตุ๊ดตุ๊ดใช่ไหม มานอนเฝ้าสิมานอนเฝ้าพี่หนึ่งเลยสิ พวกผมมานอนเฝ้าคุณแม่ครับ ผมนอนเฝ้าคุณแม่ครับ น่ารักทุกตัวเลย นี่หนูหินหนูหิน หนูหินหรือน้องจีจี้นี่เอง นี่จีจี้จีจี้ จีจี้ค่ะหนูชื่อจีจี้นะคะ พะโล้ค่ะหนูชื่อพะโล้เบอร์หนึ่งเบอร์สองค่ะ
ไป
พะโล้ค่ะขาหมูค่ะ นี่ค่ะ เอากัดกันเข้าไปนะนะนะดูเล่นกันหยอกกัน อยู่ด้วยกันเลยหมูนอนตรงนี้หมาก็กัดกันตรงนี้ หยอกกันเนี่ยเดี๋ยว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 ไปโดนหมูนะแน่แน่ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ โมจิดื้อนะ อย่านะอย่าแกล้งนะ ไม่เอานะไม่เอานะอย่ามา ไม่เอาน้องนายอย่าไปทำมันลูกอย่าไปทำมันอย่าไปแกล้งมันไม่เอาไม่เอาหลับยังไม่ตื่นเลยไหม
มันกัดรองเท้าน้องนาไปแล้
เนี่ยเอาไปไหนอีกอะ
ว
โอ้ย